Fasting ครับคืออะไรแล้วก็ทำไมคนฮิตแล้วก็ชอบทำกัน Water fasting เนี่ยก็คือว่าการที่เราอดอาหารแล้วกินแต่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับแค่ water คือน้ำเปล่าเท่านั้น จะแช่เย็นหรือจะใส่น้ำแข็งอันนี้โอเคได้ คราวนี้เวลาเราทำ water fasting ครับมีจุดมุ่งหมายเนี่ยที่แตกต่างกันตามระยะเวลาที่เราทำ
Water fasting ทำไปทำไม ทำแล้วได้อะไรดีต่อสุขภาพจริงไหม ใครที่มีเพื่อนกำลังทำ IF หรือว่า Water fasting อยู่เนี่ย แชร์ไปให้เขารู้เลยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นประโยชน์จริงหรือเปล่า Water fasting นะครับ ถ้าดูจากในคลิปเนี่ยปอนเห็นด้วยมาก ๆ เลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำมันค่อนข้างโหดอยู่นะ คือการที่เราเนี่ยจะกินแต่น้ำเปล่าเลย 24-72 ชั่วโมงแล้วแต่คนครับ บางคนเริ่มต้นอาจจะทำ water fasting 1 วัน บางคนแบบโหดหน่อยอาจจะทำ3 วัน ปอนก็เคยทำมาแล้ว 3 วันนะ สิ่งที่ปอนรู้สึกว่ามันไม่เหมือน IF แล้วก็สิ่งที่ปอนได้กับสุขภาพของตัวเองเลยก็คือข้อที่ 1 เลยนะ มันกระตุ้นตัวกระบวนการ autophagy แบบโหดเลยแหละ เพราะว่าใน 24 ชั่วโมงแรกนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีกินอะไรเข้าไปเลยเนี่ย ร่างกายของเราครับมันจะใช้พลังงานจากเซลล์เก่าๆ พอใช้พลังงานจากเซลล์เก่าๆ เสร็จเนี่ย มันจะเริ่มเกิดการสร้างเซลล์ใหม่ครับ เพื่อมาเป็นแหล่งที่เขาเรียกว่าทำให้เซลล์เราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เขาเรียกกระบวนการ autophagy ครับ มันจะเข้าไปกินเซลล์ที่ตายไปแล้ว เซลล์ที่แก่ เสร็จแล้วมันผลิตเซลล์ใหม่มา เซลล์ใหม่มันก็จะไปกินเซลล์เก่าวนเป็นวงกลมแบบนี้ครับ คือถ้าทำ IF อะมันก็ทำได้นะ แต่กว่าจะเกิดกระบวนการเนี่ย มันต้องทำ IF แบบหลายปี บางคนทำ 16/8 เลย หรือบางคนทำ 23/1 บางทีมันอาจจะยากไป ถ้าจำเป็นต้องทำเป็นประจำ ลองมาดูทางลัดอย่าง water fasting เนี่ย ปอนว่ามันเร่งกระบวนการ autophagy เนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้น อาจจะทำเดือนละ 1 ครั้งแบบสิ่งที่ปอนทำอะ ปอนรู้สึกว่าเออร่างกายเรามี energy มากขึ้น แล้วก็มีพลังงานมากขึ้น โดยเฉพาะปวดหัวไมเกรนหรือว่าภาวะเหนื่อยระหว่างการทำงาน ภาวะ burnout ปอนรู้สึกว่ามันเป็นได้ยากขึ้นจากการทำตัว water fasting แล้วก็ได้กระบวนการ autophagy ด้วย อันดับที่ 2 สิ่งที่ปอนมองว่าปอนได้เลยเนี่ยคือการใช้พลังงานอันเก่าๆครับ เช่นบางคนเนี่ยมีตัวไขมันสะสมแบบเยอะไปหมดเลย สัดส่วนดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยปอนว่าการทำ water fasting นะครับเป็นอีกขั้นหนึ่งของการทำ IF เนาะเพราะว่ามันเอาตัวพลังงานนะครับไกลโคเจน หรือพวกไขมันที่สะสมตามอวัยวะต่างๆ เอามาใช้ได้ดี ยิ่งใครทำถึง 72 ชั่วโมงนะ ตอนนั้นคือเธอจะลืมคำว่าน้ำตาลไปเลยครับ เพราะพลังงานหลักเนี่ยคือไขมันที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อ อย่าลืมว่าหลังจากทำ water fasting เนี่ยเราต้องมีการทานที่ดีที่เพียงพอด้วยนะครับ บางทีอาจจะเกิด refeeding syndrome หรือว่าภาวะที่ร่างกายเราช็อกจากการที่เราเนี่ยหยุดการกินอาหารมาเป็นระยะเวลานานๆ เพราะฉะนั้นโภชนาการในการทำสำคัญ ไม่ใช่ว่าทุกคนทำ water fasting ได้นะครับ ต้องดูโรคประจำตัว ปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ แล้วก็ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่อย่างนั้นเนี่ยเป็นลมได้แน่นอน และสิ่งที่ 3 ที่ปอนได้เลยนะ รู้สึกว่าหน้าเราอะเด็กขึ้น เด็กขึ้นจากอะไร คือบางทีอะปอนเป็นสิวแบบเรื้อรังโดยที่ไม่รู้สาเหตุเนาะ ดูแลตัวเองก็เยอะแล้วเนี่ย การทำตัว water fasting นะครับในเฟส 24-72 ชั่วโมงแรกอะนอกจากมันเกิดกระบวนการ autophagy ใช่ไหมครับ มันจะเกิดกระบวนการที่เราลดการอักเสบด้วย เพราะฮอร์โมนอินซูลินอะมันไม่ได้หลั่งออกมาในช่วงนั้น เพราะเราไม่ได้กินอะไรถูกไหม สิ่งที่ได้เลยคือการอักเสบพอมันลดลงในระดับหนึ่งอะครับ มันจะช่วยทำให้ผิวเราอะไม่แดงไม่แสบ